ฮิปฮิปโป ตัวมันใหญ่ ตาลาลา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  โอเคตบมือให้คุณครู อ่ะเพลงต่อไปเพลงอะไรที่ร้องได้ เออ เออ เออไก่ย่างพี่พี่ไก่ย่างพี่พี่ เออ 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 เออไก่ย่างพี่พี่ไก่ย่างพี่พี่ เออ เออ เอ้าฮิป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 โป ตัวมันใหญ่ ฮิป ฮิป ไก่ย่างพี่พี่ไก่ย่างพี่พี่ เออ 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 อาพอจะเป็นลม เพลงต่อไปเพลงอะไรอีก
ปาโนพระโตสาวกสังโฆ สาวกสาวกของพระมีพระเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว สามครั้งมานี้ข้าพเจ้าขอน้อมทั้งสอง
อ่าโอเครอครูบอกใช่ไหมเงยหน้าอ่าเงยหน้า อ่ามีอย่างอื่นอีกไหมครับพิธีการตอนเช้าปกติไหว้พระแล้วมีอะไรอีกมีอะไรเอ่ย สัพเพสัตตาอ๋อโอเคอ่าหนึ่งสองสาม
จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย
หมดยัง
เยียวิชา
ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติหกไม่ขัดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยผู้ไม่ไทยเก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ปรับพอเพียงเพียงอีกได้ สิบเอ็ดต้องแก้แค้นทางไกลใจ สิบสองหายเกียรติ
พอ โอ้ยขอเสียงตบมือหน่อย เอ้าฮิฮิ
ที่ผ่านมาทั้งหมดยังน้อยไป ขอแค่ดูแลใส่ใจ ให้อยากจะเจอ แค่นี้ เพียงแค่ เธอไม่มี ไอ้หมูเต้น
<laughs>
เธอที่มองว่าฉันชอบเอาแต่ใจไม่รู้เป็นไงนอนอยู่ใจทั้งวัน มันเป็นนี่ก็ที่เลยฉัน ที่แย่นี่มันก็เข้าขั้นเสียแค่อยากจะรู้ว่าฉันเป็นบ้าบออะไร บอกให้ว่าไม่ได้ตั้งใจจะเกลียด ที่ทำให้เธอปวดหัววิงเวียนก็เพราะเธอไม่เคยสนใจ เลยต้องขอเรียกร้อง
สอง สาม สี่ ห้า เร็ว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  เดินเร็วเร็ว สิบ เดินตรงไหม
เออ
อ่าไปก่อนนะ
เดี๋ยวไปตองออด ไปมาไปมาเยอะตอง
ฮะ เอาแล้วมาถือเดินได้ไหม
โอ้โหทำไมใหญ่มันจะพี่ไอ้มันจะพี่ไอ้
เอาใครอยากได้ตังค์ เอาลูก ฮิป ฮิปฮิปโอโอ้โหตรงไม่ได้ อะไร ไอไอมิกกี้เมาส์ใครจะมิกกี้เมาส์ ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ออกมาใครยังไม่ได้ออกมา เออ
นี่นี่
เอาไหมใครยังไม่ได้ออกมา ปีใหม่เอาไหมลูก ไม่เอาเหรอเอางั้นให้คนนี้ดีกว่าอ่ะ ขอบคุณครับ ใครอยากได้โดเรมอน โอ้โหเดินเร็วมากโอ้โหแซนเดินเร็วมาก อ่ะ แซน อยากทำอะไรดี อยากทำอะไรดี เดินไปบอกรักครูคนหนึ่งไปรักคนไหน ถ้าครูเขาถ้าครูถ้าครูเขารับรักเดี๋ยวครูเขาให้เดินอันนี้ไปให้ครูเขาแล้วบอกว่าผมรักครูมากครับไป คนไหนก็ได้ไปเร็ว เร็ว ชอบคนไหนชอบคนไหน อ่า ชอบไหมสวยไหมสวยไหม